สิ่งที่พลเอกประยุทธ์ทำนั้นไม่ได้สนองตอบต่อเจตนารมณ์ของคนส่วนใหญ่ตลอดระยะเวลา 9 ปีที่ผ่านมา กลับไปสนองความต้องการคนกลุ่มน้อย ผนังทองแดงกำแพงเหล็กนั้นเป็นภาษาที่มาจากสันนิพนธ์ของประธาน เหมาเจ๋อตง ซึ่งประธานเหมาเจ๋อตงก็คือประธานของพรรคคอมมิวนิสต์จีนหรือต้งฉางอัน ท่านได้เขียนไว้ว่าถ้าพรรคคอมมิวนิสต์จีนเดินทางมาถูกต้อง ยุทธศาสตร์นโยบายถูกต้อง ทำเพื่อ ประเทศจีน ชาวจีนประชาชนชาวจีนจะเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็ก ที่จะป้องกันไม่ให้ศัตรูมาทำลายหรือทำร้าย สมาชิกของพรรคคอมมิวนิสต์สมาชิกของต้งฉางอัน ท่านก็เลยเขียนบัญญัติ ศัพท์คำนี้ลงไปในหนังสือสันนิพนธ์ก็คือเป็นหนังสือที่ท่านเขียนขึ้นนะครับเขาก็ยกย่อง ตั้งชื่อนี้ว่า สันนิพนธ์เหมา ผนังทองแดงกำแพงเหล็กจึงถูกนำมาใช้ ต้องบอกกันตามความจริงครับเป็นภาษาฝ่ายสังคมนิยมเป็นภาษาคอมมิวนิสต์หรือภาษาฝ่ายซ้าย ผนังทองแดงกำแพงเหล็กนั้นก็จะเปรียบดังการที่ มีการป้องกันอย่างหนาแน่น ผนังทองแดงไม่มีใครจะทะลุทะลวงเข้ามาได้ กำแพงเหล็กก็คือกั้นไม่ให้ใครจะบุกเข้ามา ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ด้านหลังเป็นผนังทองแดงด้านหน้าเป็นกำแพงเหล็ก คนที่อยู่ข้างในก็จะปลอดภัย นี่คือการขยายคำว่าผนังทองแดงกำแพงเหล็ก คำว่าผนังทองแดงกำแพงเหล็กจึงถูกใช้มาตลอดโดยเฉพาะการเคลื่อนไหวของแนวความคิดแบบซ้ายสังคมนิยมหรืออาจจะไปถึง คอมมิวนิสต์ซึ่งวันนี้คอมมิวนิสต์ก็ไม่ค่อยมีในโลกแล้วนะครับก็เหลือไม่กี่ประเทศ 1. จีน 2. เวียดนาม 3. ลาว 4. เกาหลีเหนือ นี่เห็นชัดที่สุดก็นี่เหลืออยู่ในเอเชียนี่4ชาตินอกนั้นก็เป็นระบบ ไฮบริดผสมกันไประหว่างเผด็จการกับทุนนิยมหรือไม่งั้นก็กลายเป็นทุนนิยมเสรีหรือเป็นเสรีประชาธิปไตยไปเลยนี่อธิบายให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจนะครับเพื่อที่จะให้ ได้รู้ข้อมูล ตรงกัน ท่านทั้งหลายครับ คำว่าผนังทองแดงกำแพงเหล็กตอนนี้มีอยู่2กลุ่ม ที่แสดงตนลักษณะคล้ายผนังทองแดงกำแพงเหล็ก กลุ่มหนึ่งก็คือพี่น้องประชาชน ที่ได้ไปแสดงเจตนารมณ์ในวันที่ 14 พฤษภาคมในการไปเลือกไม่ว่าจะเลือกพรรคก้าวไกลเลือกพรรคเพื่อไทยเลือกไทยสร้างไทยเลือกเสรีรวมไทยหรือเลือกประชาชาติล้วนแล้วแต่ไปแสดงเจตนารมณ์ที่มีเป้าหมายของเจตนารมณ์ร่วมก็คือไม่ต้องการให้รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์เป็นรัฐบาลปกครองประเทศอีกต่อไป ไม่ให้นายกรัฐมนตรีคนต่อไป หลังการเลือกตั้ง ชื่อพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นี่คือเจตนารมณ์ร่วมของพี่น้องประชาชนมากกว่า 25 ล้านคนที่ไปเลือก ในวันที่ 14 พฤษภาคม 25 ล้าน จาก 39 ล้าน นั่นหมายความว่า มีคนมากกว่า 50% ของประเทศนี้ มีความเห็นพ้องต้องกัน ว่า ไม่ต้องการรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้บริหารประเทศ ให้ปกครองประเทศอีกแล้ว นี่เจตนารมณ์เป็นแค่นี้ครับ ดังนั้นเมื่อพี่น้อง ประชาชน มากกว่า 25 ล้านคนไปแสดงเจตนารมณ์ เป้าหมายเดียวกัน เขาจึงคาดหวังและคาดหมายว่า เป้าหมายของเจตนารมณ์จะบรรลุผล เป้าหมายในการจะเปลี่ยนรัฐบาลจากพลเอกประยุทธ์ไปเป็นรัฐบาลอื่น จะประสบความสำเร็จ มันเป็นพื้นฐานง่ายๆของพี่น้องประชาชนที่ออกไปใช้สิทธิ์มากที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์นะครับ 75% 39 ล้านคนจากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง 51 ล้าน 75% แล้วคนใน 39 ล้าน ไป แสดงเจตนารมณ์ว่าไม่เอาพลเอกประยุทธ์ไม่เอารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ 25 ล้านคนเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนี่ต้องพูดกันตามความจริง ผลการเลือกตั้งครั้งนี้ได้สร้างความสั่นสะเทือนให้กับกลุ่ม Deep State กลุ่ม Deep State นั้นเป็นกลุ่มที่ลงหลักปักฐานโครงสร้างอำนาจรัฐในประเทศไทยไว้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะก็เป็นส่วนหนึ่งของฟันเฟืองใน Deep State นี้ พลเอกประยุทธ์อยู่ในฐานะตัวเปิดก็คือตัวแสดงว่ามีคน รับผิดชอบหน้าที่ นี้ แสดงการใช้อำนาจนี้ แต่ความเป็นจริงแล้ว Deep State นั้นก็มีการ วาง main policy ให้ พลเอกประยุทธ์เนี่ยได้ปฏิบัติตาม ดังนั้นเราจึงเห็นว่า สิ่งที่พลเอกประยุทธ์ทำนั้นไม่ได้สนองตอบต่อเจตนารมณ์ของคนส่วนใหญ่ตลอดระยะเวลา 9 ปีที่ผ่านมา แต่สิ่งที่พลเอกประยุทธ์ทำ กลับไปสนองความต้องการคนกลุ่มน้อย ซึ่งมีส่วนร่วม ในการอยู่ในสมาคม Deep State ก็คือคนส่วนน้อยได้ประโยชน์ คนส่วนใหญ่ไม่ได้ประโยชน์ คนส่วนน้อยกลุ่มนี้ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเจ้าสัวนายทุน 20 กว่าตระกูล กลุ่มขุนศึกทั้งหลาย กลุ่มอดีตข้าราชการและกลุ่มชนที่เป็น elite ในสังคม นี่แหละครับคือ Deep State เวลาการใช้อำนาจเขาก็จะใช้มาตามกลไกของรัฐราชการ ซึ่งได้ยกระดับ เป็นรัฐกึ่งทหารในสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านทั้งหลายครับ ดังนั้นมัน จึง เป็นเรื่องที่เขาห่วงใยสถานะของเขาเอง เพราะถ้าหากเกิดการเปลี่ยนแปลง อำนาจทางการเมืองเกิดขึ้น หนีไม่พ้น ผู้ที่ได้รับผลกระทบ ก็หนีไม่พ้นกลุ่ม Deep State อย่างกรณีการยกเลิกสัญญาทาสของไฟฟ้าเนี่ย คนที่ได้รับผลกระทบก็คือนอกจากเจ้าของบริษัทในทุนผูกขาดพลังงานแล้ว กลุ่ม Deep State ที่ไป ตั้งกองทุน private fund ไอ้กองทุนที่ไม่เปิดเผยชื่อในต่างประเทศแล้วมาซื้อหุ้นมาลงทุนเนี่ย ไอ้ฝรั่งหัวดำทั้งหลายเนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วก็คือ Deep State นั่นแหละ ก็จะได้รับผลกระทบด้วย หรือกรณีการยกเลิก สัญญาการร่วม ทุนกันระหว่าง DTAC กับ True ซึ่งมันขัดกฎหมายนะครับ ไอ้กสทช.บอกว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์ในการชี้ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะนั่งรับประทานเงินเดือนให้มันเปลืองภาษีประชาชนทำไม ถ้าคุณไม่กล้าชี้เรื่องนี้ ถ้ายกเลิกเรื่องนี้ กลุ่ม Deep State ก็มีปัญหา อย่างกรณีเรื่องค้าปลีก กฎหมายห้ามผูกขาดทางการค้าห้ามคุณมีอำนาจเหนือตลาดเกิน 25% ในยุคสมัยของพลเอกประยุทธ์เนี่ยกลายเป็นว่ากฎหมายฉบับการผูกขาดมีอำนาจเหนือตลาดกลายเป็นกระดาษเช็ดก้นไง เพราะประเคนทุกอย่าง ทำทุกอย่าง ให้กลุ่มเจ้าสัวซึ่งอยู่ในเงื่อนไขของพวก Deep State เนี่ย ได้ประโยชน์ ดังนั้นการเปลี่ยนอำนาจทางการเมืองครั้งนี้ จึง จะสร้างผลสั่นสะเทือนอย่างถึงที่สุดต่อโครงสร้างอำนาจรัฐที่เขา ลงหลักปักฐานมา พูดง่ายๆก็คือกำลังจะ เอาช้อนตักข้าวเข้าปาก ประชาชนซึ่งเลือกพรรคการเมืองไปให้มาเปลี่ยน ระบอบ การจัดสรรผลประโยชน์ใหม่ก็เหมือนกับพวกนายทุนกำลังจะตักข้าวเข้าปากแต่เราไปดึงมือไว้ไม่ให้ช้อนซึ่งกำลังตักข้าวอยู่นั้นเข้าไปในปากได้ นี่คือสิ่งที่อธิบายให้เห็นว่าปัจจุบัน สถานการณ์เป็นอย่างนี้